สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับรายการสมองดีสร้างได้กลับมาพบกับคุณผู้ชมเป็นประจำนะครับมาถึงตอนสรุปของเรากันแล้วนะครับการเรียนรู้ที่หลากหลายของลูกน้อยของเราเพื่อพัฒนาการที่ดีเนี่ยมันเรียนรู้ได้หลากหลายช่องทางด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการพูดการฟังการอ่านการเขียนหรือแม้กระทั่งประสบการณ์การเล่นของลูกน้อยก็ล้วนแล้วแต่เป็นการเรียนรู้ของเขาซึ่งนั่นก็เป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาของสมองของลูกน้อยด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ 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 แน่นอนค่ะและสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะก็จะเชื่อมโยงกันแล้วก็นำไปสู่การเรียนรู้ด้วยศักยภาพของสมองของลูกค่ะลูกจะรับจะเรียนรู้ได้มากน้อยแตกต่างกันขนาดไหนขึ้นอยู่กับตัวแปรหนึ่งที่สำคัญมากๆนะคะนั่นก็คือพัฒนาการของสมองของเด็กที่เป็นไปตามวัยนั่นเองค่ะวันนี้นะคะจะขอเชิญชวนคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทุกคนค่ะมาทำความรู้จักกับสมองกันมากขึ้นนะคะทำความเข้าใจรวมถึงจะทำอย่างไรให้ลูกเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ
เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าสมองของลูกเริ่มมีการพัฒนาตั้งแต่อยู่ในครรภ์และจะพัฒนาได้ดีที่ในช่วง 1,365 วันแรก และวิธีการที่คุณพ่อคุณแม่จะสามารถช่วยส่งเสริมพัฒนาการสมองของลูกรักได้นั้น อันดับแรกคุณพ่อคุณแม่ต้องเข้าใจหลักการทำงานของสมองกันก่อนนะคะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะเราได้ไปพบกับกิจกรรมต่างๆที่จะช่วยพัฒนาศักยภาพของสมองของลูกรักแล้วซึ่งแน่นอนก็จะเป็นตัวกำหนดในเรื่องของความฉลาด IQ EQ แล้วก็อีกหลายเรื่องเลยทีเดียวค่ะวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับสมองให้มากขึ้นนะคะแล้วก็เข้าใจในเรื่องของการทำงานของสมองในส่วนต่างๆกันด้วยค่ะแล้วเราก็อยู่กับวิทยากรที่จะมาให้ความรู้กับเราแล้วนะคะท่านรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงนิชราเรือนดารากานนท์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านพัฒนาการเด็กสวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดี
ะ
ับคุณหมอครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะก่อนอื่นอยากรู้ค่ะว่าสมองนั้นเป็นอย่างไรคะโดยเฉพาะทางกายภาพก่อนเลยจะได้เข้าใจค่ะ
เป็นการสรุปอีกครั้งหนึ่งนะให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันต่อ
ค่ะขอเป็นภาพรวมเลย
ได้ค่ะ
ครับผม
เอาสรุปแล้วกันนะคะเอาว่าเด็กตั้งแต่เกิด
ค่ะ
เอาตอนเกิดแล้วกันนะ
อือ
ค่ะ
คะว่าสมองเนี่ยเขามีความพร้อม
อืม
สมองเนี่ยจะไม่เพิ่มจำนวนเซลล์แล้ว
ครับ
ค่ะ
มีเท่าไหร่เท่านั้น โครงสร้างหลักๆของสมองก็จะมีครบเหมือนผู้ใหญ่แล้ว
อ๋อ ค่ะ
ฮะ
นะคะ ถ้าเราดูด้วยตาเปล่าข้างนอก
อืม
ค่ะ
ก็คือมีสมองส่วนด้าน เราใช้คำว่าด้านบน
ค่ะ
ที่ครอบคลุมส่วนพื้นฐานหรือด้านที่เป็นสัญชาตญาณ
อืม
ครับ
ด้านบนอันนี้ใหญ่ที่สุด
ค่ะ
อืม
นะคะ มาตั้งแต่แรกเกิดนะคะ หรือส่วนหน้าก็ตามเนี่ย มันเป็นส่วนสำคัญของการเรียนรู้
อื ม
ในระหว่างที่เด็กหลังเกิดจนกระทั่งเติบโตและพัฒนาที่เราเห็นว่าเขาทำอะไรได้มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยคือสมองส่วนนี้ค่ะที่มันพัฒนาแล้วเชื่อมโยงมากขึ้น
อือฮึๆ
ค่ะ
คือไอ้ตัวพัฒนานี่คือความเชื่อมโยงของสมองไม่ใช่ตัวเซลล์สมองอีกต่อไป
ใช่ ไม่ค่ะใช่
เซลล์สมองมีเท่าเดิมแต่ถ้าเชื่อมโยงเป็นโครงข่ายได้มากขึ้นเท่าไหร่ความฉลาดก็จะมีมากขึ้น
อืม
ถูกต้องค่ะทีนี้
เท่านั้น ฮะ
อ๋อ
ส่วนที่2คือส่วนที่เราใช้คำว่าส่วนสัญชาตญาณหรือ
ครับ
ค่ะ
ส่วนที่มีติดตัวมาสัตว์ชั้นต่ำก็มีนะคะที่มีลิมบิกรวมอยู่ด้วย
ฮะ
อันนี้จะเป็นเรื่องของสัญชาตญาณในการเอาตัวรอด
ค่ะ
อืม
ความกลัวเรื่องอารมณ์นะคะซึ่งมันจะเชื่อมโยงกับส่วนบนด้วย
ฮะ
ค่ะ
ในช่วงแรกๆที่เด็กยังเล็กๆอยู่เขาก็ถึงได้แสดงอารมณ์แบบชนิดที่ควบคุมตัวเองไม่ได้
ค่ะ
นะคะอยากได้อะไรอยากกินอะไรรู้สึกยังไงก็จะแสดงออกมาโดยสัญชาตญาณ
อืม ครับ
ค่ะ
ฮะ
อันนี้คือส่วนที่2นะคะส่วนล่างสุดที่ต่อกับไขสันหลังก็คือส่วนที่เกี่ยวข้องกับสัญญาณชีพของเราเ
อืม ค่ะ
อือฮึ
ป็นส่วนที่ทำงานโดยอัตโนมัติ
ค่ะ
นะคะก็คือหัวใจที่เราเต้นความดันโลหิตหรือเรื่องอื่นๆอันนี้ก็ไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับการเรียนรู้
ค่ะ
นะคะ
อืมนะครับก็หลักๆคือส่วนบน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนลิมบิกที่อยู่ในส่วนกลางตัวนี้แล้วก็ส่วนที่เชื่อมต่อกับประสาท
ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นอัตโนมัติไปนะคะ
ต่างๆของเรา
ค่ะ
นะครับผมถ้าจะพูดถึงหลักการของการเรียนรู้ของสมองนะฮะมีแบ่งออกเป็น8ประการด้วยกันแล้วบอกว่าโอ้โหสมองแต่ละคนอันนี้น่าสนใจครับคุณผู้ชมครับไม่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ยังไงฮะขอ8ประการแบบชัดๆอีกครั้งนะฮะ
ใช่ ได้ค่ะกฎข้อที่1เลยนะคะที่อยากให้ท่านผู้ปกครองและคุณครูทุกคน
ฮะ
ค่ะ
เข้าใจต่อให้เรามีลูกเราเป็นฝาแฝดด้วยนะคะแฝดเหมือนด้วยซ้ำคือสมองแต่ละคนมีลักษณะเฉพาะตัว
ครับ อืม
ค่ะ
ครับ
ดังนั้นการที่เขาจะมีนิสัยมีความสามารถในการเรียนรู้ไม่เหมือนกัน
อือฮึ
อันนี้ก็คือสมองเขาไม่เหมือนกัน
ครับ
นะคะนี่
อืม
กฎข้อที่1เพราะว่าเราจะได้จัดการเรียนรู้
ค่ะ
ให้มันเหมาะสม
อือฮึ
กับเด็กแต่ละคนนะคะ
ขอยืนยันครับข้อนี้เพราะเนื่องจากว่าลูกที่บ๊อบที่เป็นแฝดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็สองคนพฤติกรรมไม่เหมือนกันและการเรียนรู้อยากจะเรียนรู้ในสิ่งต่างๆที่ไม่เหมือนกันด้วย
ต่างกันเลยค่ะ
ต่อมาครับ
ข้อที่2นะคะก็คือเมื่อเราจะจัดประสบการณ์การเรียนรู้เนี่ยอยากให้คุณครูและคุณพ่อคุณแม่เข้าใจว่าเราต้องมีองค์ประกอบหรือการเตรียมความพร้อม3 ด้าน
อือฮึ
ค่ะ
ด้านที่1ที่เรากำลังพูดคุยกันเนี่ยนะคะคือเรื่องความรู้ถูกไหมคะ
ครับ
ค่ะ
เรากำลังให้ความรู้แต่เมื่อเราจะจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้กับเด็กๆเราต้องมีความพร้อมเรื่องอารมณ์ด้วย
อือฮึ นี่คือด้านที่ 2
ค่ะ
ค่ะด้านที่ 2นะคะแล้วก็ด้านที่3สุดท้ายก็คือเราจะจัดประสบการณ์การเรียนรู้อย่างไรก็ขึ้นอยู่กับว่าเด็กขณะนั้น
อารมณ์ ครับผม
อืม
มีพัฒนาการความพร้อม
ค่ะ
จากสมองและทักษะต่างๆเป็นอย่างไร
อือฮึ คือความเหมาะสมตามช่วงวัย
ใช่ค่ะซึ่งเด็กวัยเดียวกันอาจจะมีความแตกต่างกันได้บ้างนิดหน่อย
อ๋อครับ
ค่ะ
นะคะค่ะ
ครับๆๆนี่คือหลักข้อที่2นะครับหลักข้อที่3ครับ
ค่ะ
อันนี้เราใช้ภาษาง่ายๆเราใช้คำว่าเปิดสมองนะคะหรือเปิดสมองส่วนอารมณ์ลิมบิก
อาครับผม
อ๋อ
หมายความว่าเราอยากให้เด็กๆเนี่ยเรียนรู้อย่างมีความสุข
ครับ
ค่ะ
โดยส่วนใหญ่ของเด็กๆเนี่ยแม้แต่พวกเรา
อือฮึ
เราจะเรียนรู้ได้ดีถ้าเราอยู่ในภาวะที่อารมณ์เราพร้อม
ครับ
อืม
ก็คือไม่เครียดเกินไป
อื
มีความสุขอยากเรียนรู้
ค่ะ
อืม
อันนี้ก็คือส่วนที่3ที่
คือ
พร้อมรับแล้ว
สำคัญ
เปิดสมองส่วนลิมบิกนี่แหละ
ค่ะ
ที่เราได้เรียนรู้กันในเทปก่อนๆนะฮะ
ค่ะ
ถ้าส่วนนี้เปิดเมื่อไหร่การเรียนรู้มันจะหลั่งไหลเข้ามาอย่างมหาศาล
ซึ่งง่ายๆก็คือให้เด็กๆเขาสนุกแล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้ตรงนั้นก็จะรับได้เต็มที่มี
ถูกต้อง
ถูก
ประสิทธิภาพ
ค่ะอันนี้สำคัญ
ต้อง
นั่นเอง
ที่สุดสำหรับเด็กปฐมวัยเด็กเล็กๆนะคะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะข้อที่ 4
และ ข้อ 4 เป็นการเรียนที่ทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจก็เรียนรู้ได้เหมือนกัน
ค่ะ อื
ใช่ค่ะ
ฮะ
ม
ใช่สำหรับเด็กๆโดยเฉพาะเด็กปฐมวัย
ค่ะ
อืม
การเรียนรู้แบบไม่ค่อยตั้งใจเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะ
คือการเรียนรู้ผ่านทางการเล่น
อ๋อ ค่ะ
ใช่ค่ะ
ต่างๆถูกไหมฮะนี่คือ
ผ่านการมีประสบการณ์ชีวิตในกิจวัตรประจำวัน
อาครับผม
ค่ะ
นั่นก็คือส่วนหนึ่งของการเรียนรู้เหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ค่ะใช่
และส่วนนั้นถ้าจะดียิ่งขึ้นคือไอ้ส่วนลิมบิกเนี่ยมันเปิดรับเนี่ยส่วนความไม่ตั้งใจเนี่ยส่วนลิมบิกในการเปิดสมองด้านนี้มันจะช่วยมากเลย
ใช่ค่ะ
อื้อฮื
นะฮะ
ใช่ใช่
อ
กับการเรียนรู้แบบไม่ตั้งใจถ้าเกิดเราไม่ทำให้เขาสนุก
ค่ะ
การเรียนรู้ก็จะน้อยลงทันที
โอ้โฮ
อา
ค่ะ
มาถึงประการที่5ค่ะ
เรื่องที่5ก็คือเราอยากให้นะคะเด็กๆเนี่ยเรียนรู้จากของจริงประสบการณ์จริง
อืม ค่ะ
ครับ
ไปสู่สัญลักษณ์หมายความว่าอย่างนี้คือสัญลักษณ์คือสิ่งที่มันไม่เป็นตัวแทนถูกไหมคะ
อืม
ค่ะ
อาจจะเป็นโลโก้
มนุษย์เรากำหนดขึ้นมา
ใช่
ค่ะ
ใช่จะเป็นรูปภาพรูปภาพนี่คือสัญลักษณ์
ครับ ครับ
ค่ะ
นะคะเอาง่ายๆแล้วกันเด็กเล็กๆสมมติเขาเห็นสุนัขที่บ้านหรือแถวบ้านเขารู้ว่านี่คือเรียกว่าหมา
อืม
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเราเอาเด็ก2ขวบสมมติ2ขวบเลยนะคะไปดูรูปภาพ
อืม
แล้วเห็น รูปเส้นลายเส้นธรรมดาไม่มี
ครับ
ค่ะ
ชีวิตไม่มีสามมิติไม่มีสีสัน
อืม
ค่ะ
เด็กจำนวนหนึ่งจะตอบไม่ได้ว่านี่คือหมา
ค่ะ
แต่พ่อแม่ถ้าเกิดสอนเอาแต่สอนตรงนี้เพราะว่าแหมเห็นเด็กคนอื่นทำได้
อืม เห็นแต่ภาพอย่างเดียว
อืม
นั่นก็คือเขาจะมีความเครียดเพราะเขายังไม่เกิดความเข้าใจ
ค่ะ
อืม
เขายังไม่สามารถตกผลึกเชื่อมโยง
ค่ะ
ทีนี้ถ้าชีวิตจริงของเขาเห็นสุนัขหลากหลายแบบ
ค่ะ
ครับ
นะคะเห็นขนาดของหมาหลากหลายแบบ
อืม
ค่ะ
และเราก็สอนเขา
ๆครับ
คุยกันเพราะฉะนั้นเมื่อเขามาเห็นสัญลักษณ์เนี่ยเขาใช้คำว่าภาษาอังกฤษคือ conceptualize คือเข้าใจมัน
ค่ะ
เขาเชื่อมโยงกันได้
แล้ว ใช่ค่ะและนี่คือตัวแทน
ความจริงกับข้อสมมุติหรือว่ารูปสัญลักษณ์ที่เกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
ดังนั้นแสดงว่าเด็กๆควรจะเรียนรู้จากประสบการณ์จริง
อืม
แล้วค่อยมาเชื่อมโยงกับสิ่งที่เป็นตัวแทนหรือว่าสัญลักษณ์
ใช่ค่ะซึ่งนั่นก็
อืม
อ๋อ
หมายถึงตัวหนังสือด้วยถูกไหมคะตัวหนังสือก็เป็นสัญลักษณ์
ค่ะ ค่ะ
ครับๆ
นะคะเพราะฉะนั้นก็ยังไม่ต้องรีบร้อนนะคะที่จะสอนตัวหนังสือลูกเพราะยังไงเดี๋ยววันหนึ่งเขาได้แน่นอนค่ะ
ค่ะ เข้าใจแล้วล่ะค่ะมาถึงประการที่6บ้างค่ะ
อา
ได้ค่ะทีนี้เราพูดถึงว่าการเรียนรู้ของมนุษย์หรือของเด็กเนี่ย
ค่ะ
ครับ
จะดีมากถ้าเขาเรียนรู้อย่างกระตือรือร้นด้วยตัวเขาเอง
อืม
สมองเนี่ยนะคะมันมีส่วนหนึ่งที่เราเรียกว่าส่วนหน้า
ค่ะ
ครับ
ภาษาเราเรียก prefrontal ที่เกี่ยวข้องกับการจะตัดสินใจทำหรือ
อือฮึ
ค่ะ
พูดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
ครับ
อืม
นะคะถ้าเด็กทำด้วยตัวเองที่เราเรียกว่า active learning นะคะเขาพยายามตั้งใจทำด้วยตัวเขาเองตัดสินใจทำด้วยตัวเขาเอง
อือฮึ เรียนรู้จากประสบการณ์นี่แหละอาครับ
ใช่ค่ะแล้วเขาเป็นคนตัดสินใจ
ครับ
ค่ะ
แล้วเขาอยากทำ
อืม
อันนี้เนี่ยมันจะเกิดการเรียนรู้เราเชื่อว่าแล้วมีข้อพิสูจน์จากสัตว์ทดลองก็คือว่าการเชื่อมโยงของสมองเนี่ย
ค่ะ
มันจะมั่นคงแน่นกว่า
อ
ดีกืว่ายั่งยืนกว่า
ม ฮะ
นะคะดีกว่าที่เราจะบอกจับเข้ามานั่ง
ค่ะ
แล้วเราบอกเขาว่าอ๋อเขาเปิดไม่เปิดเราไม่รู้เขาอยากเรียนไม่อยากเรียนเราไม่รู้
และสอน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  อา
ค่ะ
ใช่
แต่เท่าที่บอกว่า passive หรือว่านั่งฟังเนี่ยจริงๆแล้วก็สามารถเปลี่ยนง่ายๆเป็น
ค่ะ
active ได้ด้วย
ใช่ค่ะ
อืม
คือถามตอบกันเนี่ยแหละ
ใช่ ใช่
อ
ค่ะ
ค่ะ
า
แต่ต้องอดทนรอนิดนึงนะคะ
ค่ะ
<laughs>
ให้ถึงวัยที่เขาพร้อมจริงๆ
ใช่ค่ะใช่
อาครับผม
นะคะ
ใช่
มาถึง2ประการสุดท้ายแล้วค่ะประการที่7เรื่องของความเข้าใจกับความจำค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะก็การจัดการเรียนรู้แบบ PBL เราอยากให้เน้นเรื่องความเข้าใจ
ค่ะ
เพราะคำว่าความเข้าใจเนี่ยมันเหมือนทำให้สมองเขาเนี่ยนะคะได้เชื่อมโยงหลายส่วนภายใน
อืม
เพราะถ้าเข้าใจเนี่ยคือเรานึกว่าเข้าใจแค่ว่าพูดตอบถูก
ค่ะ
อืม
แต่จริงๆแล้วความเข้าใจมันอาจจะหมายถึงว่าเขาไปเชื่อมโยงกับความจำเก่าของเขา
ครับ
แล้วเกิดความจำชุดใหม่หรือ
อ๋อ ค่ะ
อืม
ความเข้าใจชุดใหม่แต่การที่เด็กตอบมันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดที่เขาตอบเพราะฉะนั้นเวลาเราอยู่กับเด็กๆนะคะถ้าเด็กเริ่มเข้าใจความหมายอยากให้เริ่มต้นคำถามที่ไม่ใช่แค่อะไร
อืม
ค่ะ
อืม
อะไรนี่ใช้เฉพาะตอนเล็กๆนะคะขวบ
อือฮึ
ค่ะ
2ขวบ3ขวบพอ3 4 5ขวบเนี่ยน่าจะอย่างไร
อืม
ทำไม
ค่ะให้เขาได้คิดด้วยนะคะ
เพื่อให้เขา ใช่ค่ะว่าเขาเข้าใจจริงไหม
ค่ะ
อืมอืม
นะคะแล้วก็จะเชื่อมโยงข้อมูลทั้งหลายประสบการณ์ทั้งหลาย
อืมใช่แล้วค่ะ
สุดท้ายปิดท้ายหลักการข้อที่8เรื่องของ
ใช่ค่ะ
problem solving หรือว่าการแก้ปัญหา
คุณพ่อคุณแม่ทุกคนอยากให้ลูกๆได้เรื่องนี้ที่สุดเลยค่ะการแก้ปัญหาเป็นแก้ได้คิดเป็น
อืม
ค่ะเราก็อยากให้เด็กได้อันนี้เป็นที่สุดเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ในสังคมไทยเราอาจจะตรงนี้เน้นน้อยไปนิดนึงนะคะไม่ว่าเด็กอายุเท่าไหร่
อือฮึ ครับ
คือเราไม่เคยลองให้เขาตัดสินใจ
ค่ะ
พูดง่ายๆสมมติเด็กยังพูดไม่ได้เนี่ยนะคะ เราอุ้มเขาอยู่เนี่ยเพราะตัวเองเคยเลี้ยงหลานแล้วเคยทำนะคะ
ค่ะ
เราพาเขาอุ้มเข้าไปเนี่ยแล้วเราบอกเดี๋ยวเราจะไปตรงนี้กันเพราะเราเคย
อืม
ค่ะ
ไปมาแล้วเราถามว่าไปทางไหนดีลูกไปถึงตรงทางแยก
อืม
เราก็มองด้านนี้เราก็มองด้านนี้
ค่ะ
เขาจำสถานที่รอบตัวได้ถูกไหมคะ
ครับ
อืม
ทีนี้เราก็ไม่ได้คาดหวังว่าเขาต้องตอบได้เพราะเขายังพูดไม่ได้แต่เมื่อเขาหันไปทางด้านที่เป็นทิศทางที่เราพูดอันนี้เรารู้แล้วว่าเขาเลือกถูก
ค่ะ
อืม
นี่ก็คือการตัดสินใจของเขาเขาแก้ปัญหาให้เราแต่แก้ปัญหาเบื้องต้นง่ายๆ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเราอยากให้คุณพ่อคุณแม่และคุณครูทั้งหลายนะคะให้โอกาสเด็กๆนะคะในการที่จะมีทักษะตรงนี้เพราะว่าเมื่อเขาค่อยๆโตขึ้นเนี่ยขณะที่เขาแก้ปัญหาเนี่ยเขาไม่ได้เชื่อมโยงแค่เรื่องความรู้ทั่วๆไป
ค่ะ
ครับ
เขายังเชื่อมโยงเรื่องอารมณ์ความรู้สึก
อืม
นะคะเรื่องการคิดถึงอารมณ์ตัวเองอารมณ์คนอื่น
อืม ค่ะ
ครับ
คิดถึงบริบท
ค่ะ
คิดถึงทุกองค์ประกอบที่เกี่ยวข้องซึ่งถ้ายิ่งทำบ่อยเท่าไหร่
อืม
สมองของเขายิ่งพัฒนาและเชื่อมโยงได้ดีมาก
ค่ะ
อย่างนี้แสดงว่าถ้าผมจะสรุปนะครับว่าไอ้8หลักการที่เราเรียนรู้เบื้องต้นเนี่ยมันจะทำให้คุณพ่อคุณแม่คุณครูผู้ปกครองต่างๆเนี่ยจะได้รู้กระบวนการเรียนรู้ของเด็ก
ค่ะ
ค่ะ
ได้รู้ถึงขั้นตอนการทำงานของสมองการเชื่อมโยงต่างๆการเปิดรับความรู้นี่ถ้าได้8ข้อนี้เป็นหลักไว้ก่อนเลยนะฮะ
อืม ค่ะ
นี่ทำให้เด็กเรียนรู้แบบ กลายเป็นคนเก่งได้ขึ้นมาทันที
โอ้โฮ
ได้ค่ะเก่งตามศักยภาพของเขา
นะฮะ
ค่ะ
เน้นย้ำเน้นย้ำเพราะว่าสมองแต่ละคน
นะคะ
unique ไม่เหมือน
ใช่ค่ะ
อืม
กัน
ไม่เหมือนกัน
โอ้โฮหลักการเรียนรู้ทั้ง8ประการนี้เรียกได้ว่าสำคัญมากๆเลยนะคะยิ่งคุณพ่อคุณแม่รู้และเข้าใจก็จะนำไปใช้กับเด็กๆได้อย่างเต็มที่ด้วย
ค่ะ
ทีนี้ก็นำมาสู่เรื่องของการเรียนรู้แบบ Brain Based Learning อันนี้เป็นยังไงคะและเกี่ยวข้องกับ8ประการนี้อย่างไร
ได้ค่ะ
ค่ะ
จากหลักการทั้งหมดเราก็เอามาจัดประสบการณ์การ
ครับ อือฮึ
ค่ะ
เรียนรู้นะคะถ้าสมมุติระดับโรงเรียนสำหรับคุณครูที่สอนเด็กปฐมวัยก็คือเอาไปจัดหลักสูตร
อืม
ปฐมวัยนี่คือตั้งอนุบาลกับประถมตอนต้นนะฮะครับผม
ใช่ค่ะเฉพาะช่วงอนุบาลค่ะเวลาเราพูดปฐมวัยตั้งแต่เกิดจนกระทั่งถึงประมาณ6ปีนะ
ค่ะ
อา
ค่ะ
คะ 5-6 ปีหลักการของเราข้อที่1คือ
ครับ
unique brain
อืม
ค่ะ
สมองแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเด็กบางคนอาจจะชอบการเรียนรู้ชนิดนั่งเรียนเขียนอ่านก็ได้นะคะมี
ค่ะ ค่ะ
อืม
เหมือนกันแต่ว่า
แต่น้อย
อือฮึ
ส่วนน้อยนะคะ
ไหมคะ ค่ะ
อืมอือฮึ
ส่วนน้อยส่วนใหญ่คือเขายังเพลิดเพลินกับการเล่นทำกิจ
ชอบเล่น ครับ
ค่ะ
กรรมการเรียนรู้ผ่านแบบไม่ตั้งใจอยู่
อะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ไปเลือกสถานที่แต่หลักการที่สำคัญที่จะทำให้คุณครูสามารถจัดหลักการการเรียนรู้แบบ brain based ได้ดีก็คือว่าเด็กนักเรียนคงต้องไม่มากไป
ค่ะ
อืม
นะคะนี่เป็นหัวใจสำคัญอันนึงในการจัดหลักสูตร
ไม่มากไปพอบอกโดยประมาณได้ไหมคะว่าคุณครู1ท่านดูแลเด็กสักกี่คน
ค่ะในโรงเรียนทั่วๆไปเลยนะคะที่น่าจะเหมาะสมเนี่ยอาจจะต้องมีครู1คนและพี่เลี้ยง
ค่ะ
1-2 คน
ค่ะ
ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับโรงเรียนนะเขารับเด็กที่กึ่งพิเศษ
อืม
เรียนร่วมไหมคือเด็ก
ครับ
อ๋อ
ที่อาจจะมีความพร้อมเนี่ยน้อยนิดนึง
ค่ะ
ในอนุบาลเนี่ยเราก็อยากให้ประสบการณ์การเรียนรู้เขาร่วมกันนะคะไม่ได้ไปแยกเขาเพราะฉะนั้นก็พี่เลี้ยง
อืม ครับ
1-2 คนต่อเด็กประมาณ20
ค่ะ
ต้นๆนะคะอันนั้นถ้าทำได้นะคะ
ค่ะ
อืมอาพอโตขึ้นมาอีกนิดหนึ่งครับ
ค่ะ ได้ค่ะทีนี้พอเริ่มเข้าไปโรงเรียนแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
ครับ
คะเอาเป็นว่าเอาแค่วัยเรียนแล้วกันนะคะก็เพราะว่าเราพูดจากปฐมวัยจะต่อเข้าวัยเรียน
อือฮึ ครับ
นี่พอเริ่มจะเรียนหนังสือจากปฐมวัยมาเนี่ยหลายบ้านก็จะมีปัญหาว่าเอ๊ะตอนเราเรียนแบบเตรียมความพร้อมหรือเตรียมแบบว่า brain base เปิดสมองพอถึงขึ้นป.1
อื มๆๆ
ปั๊บมันกลายเป็นว่าทันทีต้องมานั่งโต๊ะเรียนเขียนอ่านมี
นั่งเรียนเลยเออครับ
ค่ะ
การบ้าน
ค่ะ
อันนี้ค่ะสมองเด็กอาจจะยังไม่ทันปรับตัว
อา
อืม
นะคะเพราะนั้นถ้าเป็น brain base เนี่ยแล้วเราสังเกตเด็กได้เพราะเด็กแต่ละคนเนี่ยมีความสามารถในการเปลี่ยนผ่าน
ครับ
ค่ะ
ในเรื่องการเปลี่ยนแปลงเนี่ยไม่เหมือนกัน
อา
ถ้าเราสังเกตเห็นเราอาจจะต้องเตรียมได้ไม่เหมือนกันหรือหาโรงเรียนที่จะต่อขึ้นป.1
ค่ะ
หรือความคาดหวัง
อือฮึๆ
นะคะเพราะมีคุณพ่อแม่หลายบ้านเลยจะมาบ่นว่าลูกไม่เคยต้องทำการบ้านพอมาทำการบ้านมัน
ค่ะ
เหนื่อยเหนื่อย
เครียด
เครียด
<laughs> แล้วการบ้านเดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่
ค่ะ
<laughs> อา
น้อยๆนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อาจจะต้องสังเกตแล้วก็เตรียมความพร้อมในช่วงรอยต่อที่ขึ้นประถมอะค่ะ
ค่ะ อืม
อืมนะฮะซึ่งคุณพ่อคุณแม่ต้องเตรียมใจด้วยนะครับเตรียมใจเห็นลูกเป็นแบบไหนเราก็ต้องให้กำลังใจกับการเรียนของลูกไปเพราะว่าลูกอาจจะเหนื่อยล้าจากการเรียนที่มันเปลี่ยนแปลงไปในระบบการเรียนแบบไทยๆแต่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
ว่าถ้าเป็น brain based เหมือนเดิมที่เขายังเล่นด้วยเรียนไปด้วยก็ถือว่าเขาก็เปลี่ยนแปลงน้อยหน่อย
ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
นะฮะแต่ว่าโอกาสเลือกของคนเรามีไม่เยอะมากเท่าไรใน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ปัจจุบันนะครับ
แหม
ใช่
เพราะฉะนั้นก็เตรียมรับมือกับสิ่งที่เกิดการเปลี่ยนแปลงนี้ไว้ด้วยนะครับ
ค่ะเรียนรู้ไปพร้อมๆกับลูกด้วยนะคะสุดท้ายนี้อยากให้อาจารย์ได้ฝากถึงคุณผู้ชมทุกท่านค่ะเกี่ยวข้องกับหลักการเรียนแบบ Brain Based Learning รวมถึงหัวใจของ BBL นี้ด้วยค่ะ
ได้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะที่มักจะพูดเสมอๆเพราะพอเราพูดเรื่องการเรียนรู้หรือพูดเรื่องสมอง
อือฮึ
เราจะไปนึกถึงเรื่องอะไรที่มันเป็นวิชาการจริงจังคุณพ่อแม่ก็จะจดหลักการอย่างนี้เราต้องทำงี้งี้งี้
ค่ะ
แต่อย่างสำคัญที่สุดที่ไม่ควรลืมเลยนะคะคือเราต้องมีความรักเป็นพื้นฐานนะคะเขาเป็นลูกเรานะคะหรือคุณครูก็ตามลูกศิษย์ของเราเราใช้คำว่า
อืม
ค่ะ
ลูกศิษย์ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นความรักเป็นพื้นฐานอย่างแรก
อืม
เพราะถ้าเรามีความรักแล้วเนี่ยมันจะทำให้เรานึกออกแล้วอยากเอาใจใส่ตั้งใจบางอย่างวันนี้เราอาจจะทำไม่ได้คือในฐานะผู้ใหญ่ไม่ใช่ทุกเรื่องเราจะทำได้และทำได้ถูกต้อง
อืม ครับ
ค่ะ
อืม
เสมอไปแต่ถ้าอยู่บนพื้นฐานความรักมันจะทำให้เรามีทั้งความตั้งใจมีกำลังใจ
ค่ะ
แล้วอยากบอกนิดนึงว่าเป็นความรักต้องมาพร้อมความเข้าใจนะคะ คือบางครั้งเนี่ยคุณพ่อแม่มีความรักอย่างเดียว
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่าบางทีอาจจะแบบไม่มีความเหมาะสมรักแล้วอาจจะเลยตามใจมากไปนิดนึง
ค่ะ
อาครับ
เราสงสารลูกคุณพ่อคุณแม่ยุคปัจจุบันเนี่ยก็อยากให้ลูกมีความสุขสงสารลูกไม่อยากให้ลำบากเหมือนเรา
ค่ะ ค่ะ
นะคะความไม่พอดีตรงนี้นะคะมันทำให้สมองเด็ก อาจจะไม่ได้รับการพัฒนาอย่างที่เหมาะสมนะคะไปดูถูกศักยภาพของเด็กไปนะคะเ
อื ม
ค่ะ
พราะ
เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจด้วย
ใช่ค่ะเพราะถ้าเราเข้าใจว่าสมองเขาเป็นแบบนี้นะคะเราให้ความรักแบบนี้ถึงแม้วันนี้เขาไม่พอใจหงุดหงิดนิดหน่อยหรือเรา
ครับอืมๆๆ
ค่ะ
ต้องฝืนนิดหน่อย
อือฮึ
แต่แน่นอนว่าในอนาคต ดีแน่นอนค่ะขอรับประกัน
ค่ะ
อา
นะคะ
ค่ะ
นะครับนี่คือหลักการสำคัญๆนะครับที่อยากจะฝากคุณผู้ชมไว้นะครับ
ค่ะ
และการเรียนรู้แบบ brain based learning ทำให้เราเข้าใจถึงระบบการทำงานของสมองของลูกน้อยแล้วก็เชื่อมโยงให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลที่ดีที่สุดสำหรับลูกน้อยของเราแล้วก็เด็กๆลูกศิษย์ลูกหาของเราด้วยนะครับ
ค่ะแม้วันนี้ได้รับความรู้แล้วก็เข้าใจเกี่ยวกับสมองเพิ่มมากขึ้นนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะวิทยากรของเราท่านรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงนิชราเรืองดาราการนนท์ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับคุณหมอครับ
ยินดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้ดีใจ
สวัสดีครับโน ตเป็นยังไงบ้างคุณแม่ลูกสอง
ดีใจค่ะได้เจอนะคะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมแขกคนสำคัญนะคะ ที่ให้เกียรติมาเยี่ยมบ้านโน้นในวันนี้ พี่ตุ๊ปปองหรือว่าลุงตุ๊ปปองของเด็กๆนั่นเองงั้นเดี๋ยวเชิญพี่ปองเข้าบ้านเลยนะคะ
จ้ะดีดี
แดดร้อนนิดนึงเชิญเลยค่ะ
จ้ะจ้ะ เป็นไงบ้างลูก
<laughs>
กับ
ค่ะ
สองคนแล้วเนาะ
ค่ะลูกสาวสองคนก็จะว่าเหนื่อยก็เหนื่อยแต่ว่ามีความสุขทุกครั้งที่อย่างจริงๆโน้ตเป็นแม่ที่ทำงานนอกบ้านด้วยเวลาทำงานนอกบ้านกลับมาเจอลูกก็หายเหนื่อยแล้วอ่ะแล้วก็อยากจะเล่นกับเขาเยอะๆเพราะว่ารู้เลยว่าเขาก็รอเรากลับมาเล่นกับเขาเหมือนกัน
เหนื่อยมะ แอบถามก่อนกระซิบนิดนึงว่าตั้งแต่ตอนเริ่มท้องเนี่ย
ค่ะ
มันมีความสุขปนความกังวลนิดๆมะ
<laughs> จริงๆคนแรกนี่กังวลมาก
มีมะ เพราะว่า
ก็ด้วยความที่เป็นแม่มือใหม่ด้วยค่ะแล้วก็ทุกอย่างใหม่สำหรับเราแล้วก็อยากดูลูกให้ดีที่สุดเต็มที่ที่เราจะทำได้
ตอนที่เริ่มรู้ว่ามีท้องเนี่ยแอบหวังไหมว่าลูกจะเป็นอย่างนั้นลูกจะเป็นอย่างนี้
อืม คือไม่ได้หวังขนาดว่าโอ้ต้องเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายหรือว่าโอ้ลูกเราต้องแบบนั้นแบบนี้แต่ว่าอยากให้เขาสมบูรณ์แข็งแรง
พี่เปามีคัมภีร์อยู่8คำ
ค่ะ
อันนี้ลองถามโน้ตให้โน้ตลง checklist เลยนะแต่ละเรื่องเลยนะว่าตั้งแต่ตอนท้องแล้วพอคลอดออกมาแล้วเนี่ยทำ8อย่างหรือเปล่า อันที่1คือ ดู ฟัง
ค่ะ
ท่อง ร้องเล่นเล่าอ่านและลงมือทำ อันที่1คือดูได้ดูภาพที่ดีๆภาพที่เจริญหูเจริญตาไหม
ค่ะ ดูตอนที่ท้องก็จะดูภาพเด็กน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าก็มีไปเที่ยวบ้างในที่ที่เราอยากไปหรือถ้าไปไม่ได้ก็ดูภาพ
ฟังตั้งแต่ตอนท้องเนี่ยโน้ตเริ่มฟังเพลงที่แบบทำให้เราใจสบายไหม
ค่ะ ฟังค่ะตอนแรกก็คิดว่าโอ้คงต้องฟังแบบเพลงบรรเลงโมซาร์ทอะไรเงี้ยลูกจะได้ฉลาดแต่ว่าพอฟังจริงๆคือโน้ตเป็นคนที่ฟังเพลงประเภทเนี้ยสัก10-15 นาทีโอเคก็จะฟังเพลงที่ตัวเองชอบคุณหมอบอกก็ได้เหมือนกันก็คือยังไงก็ตามให้แม่มีความสุขฮอร์โมนดีๆก็จะหลั่งไปสู่ลูกลูกก็จะรู้สึกดีๆด้วย
ใช่ใช่ และท่
ค่ะ
องมีท่องคำกลอนหรือท่องบทอะไรบางอย่างไหมที่มันมีคำคล้องจองที่ส่งด้วยเสียงเดียวกันรับด้วยเสียงเดียวกันเนี่ย
ค่ะ ก็จะมีจากนิทานที่เราเลือกให้อ่านให้ลูกฟังเรื่องหนึ่งแล้วก็จะมีเหมือนพอก่อนนอนเงี้ยค่ะบางทีคนท้องนอนหลับยากด้วยก็จะสวดมนต์
ร้อง ร้องเพลงไหมได้เคยลูบท้องแล้วก็ร้องเพลงไหมหรือเวลาที่คลอดลูกออกมาแล้วร้องเพลงอะไรกับลูก
โอ้ร้องเยอะเลยค่ะก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นเพลงกล่อม
เพราะเป็นนักร้อง <laughs> เพราะเป็นนักร้องนี่
ก็คือถ้าเวลาที่เขาตื่นลืมตาหรือหลังกินข้าวใหม่ๆเราจะคุยมากกว่าเป็นยังไงลูกอย่างนั้นอย่างนี้แต่ถ้าช่วงให้นมเวลาให้นมแม่แล้วก็จะร้องเพลงไปด้วย ก็จะร้องทุกครั้งที่ให้นมแม่
โน้ตร้องเพลงกล่อมลูกไหม
ก็มีร้องเพลงกล่อมด้วยค่ะแต่ว่าก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อ่า
อารมณ์แม่เบื่อง่ายไหมคะ
เคย <laughs> เคยเอาเพลงที่แม่ของโน้ตเนี่ยเคยร้องกล่อมมาร้องให้กับลูกไหม
<laughs> เปลี่ยนเพลงไปเรื่อยๆค่ะ อืม ก็จะมีอะไรโยนยาวเอ๋ยโยกเยกเอ๋ยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อ่า อ่า ซึ่งคำเหล่านี้เป็นคำที่ดีเนาะเป็นอาจจะเด็กอาจจะไม่รู้ภาษานะแต่ว่าเด็กเข้าใจในท่วงทำนองและก็เข้าใจในอารมณ์ในการสื่อของแม่
ค่ะ
เล่นเล่นอะไรกับลูกบ้าง
เล่นเหรอคะจริงๆก็เล่นหลายอย่างแล้วก็จะเปลี่ยนไปตามวัยของเขาด้วยถ้ายังเล็กๆอยู่ก็เล่นจากหน้าจากตาเรานี่แหละเขาชอบที่สุดเลยแล้วก็ดูจะแบบชอบตอบสนองกับเราด้วยพอเริ่มโตขึ้นก็จะมีอุปกรณ์มากขึ้นมีผ้าอ้อมจ้าเอ๋
อ่า
แล้วก็ของเล่นที่เขาชอบมากที่รองลงจากพ่อแม่ที่เราสังเกตเห็นก็คือหนังสือ
อ่า
ค่ะ
เล่า
ค่ะ
เล่าเรื่องอะไรให้ลูกฟังบ้าง
ก็ ถ้ายังเด็กๆก็เล่านิทานแล้วก็พอณวัยที่เรามีออกไปทำงานนอกบ้านด้วยก็จะเล่าวันนี้แม่ไปทำอะไรมาบ้างอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ช่วงเวลาที่เล่ากันเยอะก็จะเป็นช่วงที่เวลาให้ลูกทานนมแม่เพราะว่า
อ่า อ่าอ่า
ก็จะอยู่ใกล้กันแล้วก็เขาจะมองตาเราตลอดแล้วก็ รู้เลยว่า สายตาเขาที่ฟังเขาฟังเราจริงๆแล้วก็เป็นเวลาความสุขอีกช่วงเวลาหนึ่งเลยค่ะ
วันหนึ่งเนี่ยแม่ให้ลูกดูดนมจากอกเนี่ยนะประมาณ8ครั้ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วครั้งหนึ่งใช้เวลาประมาณสัก10-15 นาทีช่วงนั้นเป็นเวลาที่ดีที่สุดเลยเพราะว่าลูกกับแม่เนี่ยใกล้ชิดกันมาก ความอุ่นจากอกกับเรื่องที่แม่เล่าเนี่ยนะเป็นเรื่องที่จะทำให้เด็กเนี่ยมีภาพแม่ที่ชัดเจนในใจ
ค่ะ อ๋อดีจัง
พอมีภาพที่ชัดเจนในใจเนี่ยนะถ้าโตขึ้นไปมากแค่ไหนภาพนั้นจะไม่เลือนเลยแล้วก็ภาพที่ชัดเจนเนี่ยจะทำให้ลูกเนี่ยเชื่อฟังคนคนนั้น
โอ
มากกว่าคนที่ไม่ได้ให้นมลูก
้ ค่ะ
ฉะนั้นถ้าเราให้โอกาสลูกได้ทำอะไรตั้งแต่เล็กด้วยตัวของเขาเองตามวัยที่เขาควรทำได้เนี่ย
ค่ะ
ถือเป็นอริยทรัพย์ของเด็กที่เด็กสามารถเอามาเป็นทุนในการใช้ในรายทางของชีวิตได้อย่างเหมาะได้อย่างควรและที่สำคัญถ้าเกิดว่าเราจูงมือทำและจับมือไปด้วยกันในทุกๆเรื่องทำด้วยกันในทุกๆเรื่องเมื่อลูกมีภาพของพ่อแม่ที่ชัดเจนในใจแล้วลูกของเราจะไม่เสียหายเลย
ค่ะ โอ้ได้ฟังพี่ปองอย่างนี้แล้วโนจะ อย่างน้อย5-6ขวบปีแรกของลูกเราต้องให้เวลาเยอะๆหรือว่าจริงๆบางครอบครัวก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องทำงานจริงๆอย่างน้อยช่วงเวลาสัก15นาทีครึ่งชั่วโมงก่อนนอนใช้เวลากับลูกอย่างเต็มที่เล่านิทานก็ได้นะคะเล่นอะไรก็ได้เล่าเรื่องที่คุณพ่อคุณแม่ไปพบเจอมาระหว่างวันก็ได้เป็นช่วงที่รับรองว่าลูกทุกคนมีความสุขมากๆแล้วก็จะรอคอยเลยวันนี้ต้องขอบคุณนะคะพี่ตุ๊กปองคุณเรืองศักดิ์ปิ่นประทีปที่มาให้ข้อมูลดีๆเคล็ดลับดีๆที่ทุกๆบ้านเอาไปใช้กับลูกสุดที่รักของทุกคนได้เลยด้วยค่ะขอบคุณพี่ตุ๊กปองมากๆค่ะ
ถูก ใช่ ยินดีครับ
เพราะสมองเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเราจึงต้องเข้าใจการทำงานของสมองและรู้จักสมองให้มากขึ้น สมองเป็นอวัยวะที่มีลักษณะเฉพาะ unique organ สมองเรียนรู้เมื่อมีความพร้อมครบ 3 ด้าน สมองเรียนรู้ได้ดีเมื่อ limbic system เปิด นั่นคือการกระตุ้นด้วยกิจกรรมที่สนุก สมองเรียนรู้ได้ทั้งแบบตั้งใจและไม่ตั้งใจ การเรียนรู้ของจริงไปหาสัญลักษณ์ สมองจะเรียนรู้ได้ดีจากการลงมือทำโดยผ่านประสาทสัมผัสทั้ง 5 สมองเรียนรู้ด้วยความเข้าใจมากกว่าการท่องจำ และสมองเรียนรู้ด้วยการแก้ปัญหาที่ถูกต้องสมวัย
ครับอย่างที่คุณผู้ชมได้เรียนรู้กันไปพร้อมๆกับพวกเราทั้งสองคนนะครับการจัดการพัฒนาการทางสมองของลูกน้อยของเรานะครับตามหลักการ
ค่ะ ค่ะ
Brain Based Learning หรือว่า BBL ก็คงจะต้องให้เราได้เรียนรู้แล้วก็สร้างพัฒนาการให้กับลูกน้อยของเราตามแต่ละช่วงวัยนะครับอย่างที่บอกครับว่าการพัฒนาการของแต่ละช่วงวัยไปสอดคล้องกับเรื่องของร่างกายที่พัฒนาการที่แตกต่างกันไปดังนั้นในแต่ละช่วงวัยก็ต้องมีการเรียนรู้ที่แตกต่างกันไปด้วยเริ่มตั้งแต่ในครรภ์มารดาเลยนะครับก็สามารถเรียนรู้แบบ
ค่ะ
Brain Based Learning ได้ด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ออกมาเป็นตัวเตาะแตะนะครับแล้วก็เติบโตไปในระดับอนุบาลระดับปฐมวัยระดับสูงสูงขึ้นไปก็ต้องมีการเรียนรู้ที่แตกต่างกันไปครับ
เป็นไปตามทุกๆช่วงวัยเลยนะคะและสิ่งต่างๆเหล่านี้เองล่ะค่ะก็จะสามารถช่วยส่งเสริมพัฒนาการด้านสมองของลูกในการเรียนรู้ได้ค่ะและสำคัญมากๆที่สุดเลยนะคะเวลาทองนั้นก็คือช่วง3ขวบปีแรกของลูกรักค่ะเริ่มตั้งแต่วัยทารกคุณแม่ก็ให้นมลูกนะคะช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาสำคัญที่เราจะสื่อสารทั้งอารมณ์ความรู้สึกและก็ภาษาและก็สิ่งต่างๆให้กับลูกได้ด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับเพราะเนื่องจากว่าพวกเราเกิดมาเด็กๆเกิดมาเองมีสิ่งหนึ่งที่เท่าเดิมตลอดเวลานั่นคือเซลล์สมองครับไม่มีเพิ่มขึ้นไม่มีลดลง
ค่ะ ค่ะ มีจำนวนเท่าเดิมนะคะ
ถูกต้องครับแต่ว่าความฉลาดของลูกน้อยในแต่ละช่วงวัยนั้นคุณพ่อคุณแม่สามารถสร้างได้โดยการสร้างเครือข่ายโยงใยในเซลล์สมองให้มากยิ่งขึ้นสำหรับลูกน้อยของเรานั่นเองครับ
ค่ะนั่นเป็นเพราะว่าสมองดีสร้างได้นั่นเองค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะนนท์แล้วก็คุณบ๊อบขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะพบกันใหม่ในครั้งหน้าในรายการสมองดีสร้างได้วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ